วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาพบอโกนีมาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อของเขาก็คือ เพชรน้ำหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับดูลักษณะต้นของครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้นอโกนีมาเพชรน้ำหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นเป็นแบบนี้ครับ ก็ลักษณะก็คล้ายๆอโกนีมาทั่วไปครับเพื่อนๆ แต่ นะครับอโกนีมาเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ลักษณะเด่นก็จะเป็น ใบสีขาวนะครับ ผสมกับเขียวนะครับเพื่อนแบบนี้ครับ ลักษณะใบของเขานะครับจะเป็นใบ นะครับเรียวยาวนะครับเพื่อนครับ ตรงนี้คือเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ก็จะมีอโกนิมาลักษณะกันอีกชนิดหนึ่งก็คืออัญมณีขาวนะครับเพื่อนๆสีลักษณะคล้ายๆกับต้นเพชรน้ำหนึ่งเลยนะครับ แต่ อัญมณีขาวต้น นั้นนะครับ ใบเขาจะเป็นใบกลมๆครับ แต่ถ้าใบเรียวยาวแบบนี้ก็คืออโกนิมาเพชรน้ำหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือมีสีเขียวขาวปนกันอยู่นะครับ แบบนี้ครับนี่ครับสวยๆครับใบเขาครับ การขยายพันธุ์นะครับเพื่อนก็ใช้วิธีแยกหน่อนะครับ หรือว่าจะปักชำโดยการตัดกิ่ง เข้ามาชำก็เหมือนการชำอโกนิมาทั่วไปครับ ตัดกิ่งเข้ามาชำนะครับ หรือใครจะแยกหน่อที่เขาแตกออกมาก็ได้ครับเพื่อนๆเขาก็จะได้ต้นใหม่ออกมานะครับ ก็จะได้ต้น เพชรน้ำหนึ่งสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ จุดเด่นก็เลยนะครับ ลักษณะเด่นของเขานะครับก็คือ ใบจะเป็นสีขาวจุดๆนะครับ แล้วก็ใบ เรียวยาวครับเพื่อนๆครับ เป็นลูกไม้ผสมนะครับ ระหว่างโพสัตว์กับโพน้ำเงินนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามมากครับต้นนี้นะครับ